หนึ่งช้อนค่ะ ในผงชูรส เขาก็จะช่วยกระตุ้นให้รากนั้นเดินดี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เราพามาชมวิธีการปลูกบอนสีอย่างไร ให้เขามีใบที่ใหญ่ใบที่เยอะ ต้นแข็งแรงและออกหน่อให้เราเยอะค่ะ เราจะเห็นว่าบอนสีของเราต้นใหญ่ต้นแข็งแรงและมีหน่อที่เยอะเลยค่ะ และนี่คือบอนสีหนุมานจองถนนบอนสีต้นนี้ เราเพิ่งจะปลูกเขาไม่นานตอนนี้เริ่มที่จะแตกหน่อแตกกอให้เราเยอะ เขาก็จะเริ่มที่มีใบที่เยอะและกัดสีสวยเป็นอย่างมากเลยค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้เมื่อเราปลูกบอนสีไปแล้วเขาจะมีการแตกหน่อเยอะ ก็คือการผสมดิน เราจะผสมดินค่อนข้างจะร่วนซุย และมีธาตุอาหารที่พอสมควรค่ะ นี่คือบอนสีเก่าเท้าพัตตาค่ะ เราจะปลูกบอนสีต้นนี้ให้มีพุ่มกอที่ใหญ่ และมีใบที่สวยงามและแตกหน่อให้เราเยอะค่ะ ส่วนดินที่เราจะปลูกในวันนี้ก็จะเป็นดินร่วน ปุ๋ยคอก และวันนี้เราจะใช้เป็นใบไม้แห้งค่ะ เมื่อเราผสมรวมกันแล้ว ก็จะได้ดินที่ค่อนข้างจะร่วนซุยเลยค่ะ และเราจะเติมสิ่งนี้ลงไปเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เขามีการแตกหน่อที่เยอะค่ะ นี่ก็คือผงชูรสค่ะ เราจะใส่ไปหนึ่งช้อนค่ะ ในผงชูรส เขาก็จะช่วยกระตุ้นให้รากนั้นเดินดี และเมื่อรากเดินดี ต้นเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงทำให้เขาแตกหน่อให้เราอย่างเยอะเลยค่ะ เราก็จะคลุกเคล้าผงชูรสกับดินให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำมาใส่ในกระถางค่ะ แล้วเราก็เอาบอนสีเท้าพันตาออกจากกระถางลงไปปลูกเลยค่ะ ต้นนี้เราเพิ่งจะชำไม่นานตอนนี้รากก็จะเยอะพอสมควรเลยค่ะ เมื่อเราปลูกบอนสีลงไปในกับดินที่เราผสมใหม่ เขาก็จะช่วยเพิ่มเติมให้รากนั้นเยอะขึ้นและจะช่วยให้แตกหน่อได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำง่ายๆเลยค่ะ แค่เราเติมผงชูรสไป หนึ่งช้อนเขาก็จะช่วยกระตุ้นให้มีการแตกหน่อ แตกใบที่เยอะและสวยงามค่ะ ส่วนการดูแลอื่นๆ เราก็ดูแลเหมือนบอนสีทั่วไปเลยค่ะ ไม่นานเขาก็จะแตกหน่อให้เราอย่างสวยงามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ